สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมรัฐผู้กลางนะครับ เครือข่ายเสียงประชาชนจังหวัดตรังนะครับก็จะมา พูดถึงโครงการต่างๆที่เราทำไปในปี 2567 แล้วก็ต่อเนื่องมาถึง 2568 นะครับ ก็เราก็ทำไปหลายโครงการนะครับโครงการเครื่องบินนะครับสนามบินโครงการโรงพยาบาล โครงการ ไอ ท่าเรือ แล้วก็โครงการ ปรับปรุง ภูมิทัศน์กันตัง นะครับก็ได้รับคำตอบ จากทุกฝ่ายเลยครับแต่ที่เป็นหนังสือมาด่วนวันนี้นะครับ มาจาก รองผู้ว่านะครับนี่หนังสือที่ส่งมานะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าก็ตอบมาพร้อมด้วยส่ง วิดีโอออกมานะครับว่า ความที่ล่าช้าไม่เสร็จเนี่ย ก็มีหลายประการพี่น้อง เราดูแล้วก็ ว่าก็สมควรนะเพราะว่าทางราชการเขาก็ พูดถึงความยากลำบากในการ เกี่ยวกับ วิศวกรแล้วก็สถาปนิกเพราะว่าเขาจะตกแต่งให้สวย นะครับ ก็ กำหนด กันมาอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องครับ ก็จะเร่งให้เสร็จโดยเร็วนะครับนี่ คือทางรองผู้ว่าให้มานะครับและทางนี้ก็อีกเล่มหนึ่งก็ เป็นของ โยธาจังหวัดนะครับ คือเขาก็ไม่เมินเฉยถ้าเมินเฉยเขากลัวว่าเสียงประชาชน จะสะท้อน ให้เขาได้รับความเสียหายเขาก็ตอบมาอ่านใจความแล้วว่าจะเร่งทำให้เสร็จ อันนี้ก็คือผลงานของเสียงประชาชนจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ส่วนของสนามบิน ท่านรัฐมนตรีจะมาประมาณเดือนกุมภา นะครับเราก็เตรียมต้อนรับอยู่ทุกอย่างที่เราทำไปนั้นคือมีหลักฐานทั้งสิ้นนะครับทั้งเจ้ากระทรวงก็รับรู้อันนี้ก็ผู้ว่าก็รับรู้แล้วก็โยธาจังหวัด ก็รับรู้นะครับแล้วก็ส่วนที่ท่าเรือก็ทำเสร็จไปแล้ว นะครับ ทำหลังคาอะไรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนี่คือผลงานที่ชัดเจน แล้วก็ที่ท่าเรือกันตังนะครับที่ปรับภูมิทัศน์ก็ตอนนี้ก็เร่งอยู่ ก็คือผลงานของ ทีมงานของ พวกผมเนี่ยแหละครับ ก็ทุกคนก็ตั้งใจทำแล้วก็มารายงานพี่น้องแต่บางคนก็ ก็ต้อง ไม่ชมก็ยังต่อว่ามาหน่อยหนึ่งว่า แล้วเก่งจริงทำไมไม่ทำให้เสร็จให้เร็วอ่ะ มันคือเราเสียงประชาชนนี้ เราทำเพื่อที่จะเป็นทางเบิกทางให้ทางราชการเร่งรัดการทำงาน นะครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเกี่ยวข้องไปฟ้องไปอะไรเงี้ย เช่นถนน65สายของเทศบาลแล้วก็ทำ นะครับเป็นผลงานชิ้นโบแดงเหมือนกันชาวบ้านก็เยินยออยู่ ว่าเราได้ติดตามเราลงพื้นที่จริงๆ นะครับแล้วก็ทำหนังสือรายงานออกมาให้พี่น้องทราบตรงไหนที่ว่าเขาได้รับความชอกช้ำ ประชาชนชอกช้ำมากเกี่ยวกับการทำถนนแต่เสร็จแล้วมันก็ดูดีนะครับ แล้วก็ที่ร้องมาโวยวายว่า ค้าขายเสียหายอะไรมาเราก็รอรับคำร้องเรียนอยู่ แต่ก็ไม่มีก็คนตรังเราส่วนมากก็พอพ้นแล้วก็พ้นกันเลย อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีว่าคนจังหวัดตรังมีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับแต่ว่าหน่วยราชการเนี่ยจำเป็นนะครับ ทำอะไรก็ต่อไปต้องดีแล้วนะครับเพราะว่ารัฐบาลก็ ตั้งใจที่จะดูแลทั้งหน่วยราชการและหน่วยประชาชนใครจะเอารัดเอาเปรียบอะไรต่ออะไร ก็รัฐบาลของเพื่อไทยแล้วก็รัฐบาลปัจจุบัน ก็ตั้งใจทำงานแล้ว นะครับหวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับของพวกกับผม เสียงประชาชนเราทำงานมาประมาณ2 เดือน เราทำได้5 เรื่อง ก็รู้ล่วงไปดีนะครับ รู้เรื่องไปดีก็ขอให้พี่น้องที่รับทราบแล้วก็กดไลค์กดแชร์เชียร์กันบ้างนะครับพี่น้อง ผมก็ หวังตัวนั้นมากเหมือนกันเพื่อที่จะไม่อายว่ามีคนติดตามขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีนะครับกุดจีนนี้โชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ